ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยวันนี้เรามาสอนแต่งมาดเขากันนะ มาดเขาก็จะสีผมสีนี้ เขาจะรีวิวเร็วๆหน่อยนะ เดี๋ยวตัวเอ็มเขาหายแล้วก็ เดี๋ยวเขาหมุนให้นานๆเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้นะ เผื่อใครจำไม่ได้นะ แล้วก็สีผมอันนี้ เขาไม่ได้วงข้างบนหรือไม่ได้วงข้างๆอะไรแบบนี้เลยนะ เขาวงต้องวงห่างๆ แล้วก็ ทรงผมเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเลือกเป็นแบบนี้ทั้งแถบเลยก็ได้ แล้วก็อันนี้ต้องใช้อันนี้อย่างเดียวนะ หรือจะใช้อันนี้ก็ได้ เพราะว่าในเกมเขาใช้แบบนี้ ในเกม Roblox เขาใช้แบบนี้ แต่ว่าปกติเขาชอบใช้แบบนี้มากกว่า แล้วก็ทรงผมจะให้เขาเป็นแบบไหนก็ได้เลย แต่ เขาใช้ประจำนี้ แบบสั้นๆนะ อันนี้ใช้แบบยาว แล้วก็ดวงตาก็จะเป็นสีแดงประมาณนี้ อ่า มาเขาจะเป็นคนเงียบๆนะ แล้วก็สีหูก็สีเดียวกับ ทรงสีผมอันแรกที่เขาเปิดให้เลย โอ้ โอเค อาจจะแหลกๆนิดนึง อันนี้นะ แล้วก็ เสื้อเนี่ยจะให้เขาเป็นสีอะไรก็ได้แต่ ชอบใช้สีขาวนะ แล้วกางเกงก็เลือกเป็นแบบไหนก็ได้เลย นี่ก็ได้ตามใจ แล้วก็ไม่ไม่มีปีกไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่ ชื่อให้เขาเพราะปกติ มาเขาคือชื่อกิมจิแต่เขาขี้เกียจใส่ชื่อนะ แค่นี้ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย